เป็นเวลานานมากแล้วที่ผืนป่าใกล้หมู่บ้านไม่มีเสือเข้ามาเพ่นพ่าน แต่จู่ๆก็มีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายและลากไปกินแม้จะได้ยินเสียงปืนดังอยู่ถึงสามนัดแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเหยื่อให้กับมันอยู่ดีแต่ไม่มีใครเห็นว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันบาดเจ็บหรือไม่ ชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวจนไม่กล้าออกไปไหนมาไหนพรานรุ่นเก่าๆที่เคยมีประสบการณ์ในการล่าเสือและล่าสัตว์ใหญ่ก็ไม่มีใครมีชีวิตหลงเหลืออยู่แล้วที่ยังอยู่สองคนก็แก่เฒ่าชรา ที่ยังมีหนึ่งคนก็คือพ่อของน้าจวงซึ่งเป็นเมียของน้าสุขแกเคยเป็นพรานที่มีความเก่งกล้ามือฉมังหนึ่งในสามของหมู่บ้านซึ่งยากที่จะหาพรานในถิ่นนั้นมาเทียบได้ คนแรกนั้นตายไปด้วยโรคชราส่วนอีกคนเป็นรุ่นน้องหลายปีไปได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกันและมีอาชีพเป็นหมอผีด้วยนอกจากพรานเมื่อแกเฒ่าชราก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลยน้าสุขกับน้าคำเพื่อนอีกคนที่เป็นพรานด้วยกันก็พากันออกตามล่าเสือตั้งแต่ช่วงเช้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว ระหว่างทางที่ออกตามล่าหาร่องรอยของเสือ น้าสุขก็เห็นรอยเท้าของมันตรงออกมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่รู้ว่ามันไปฆ่าคนที่หมู่บ้านนั้นจนโดนไล่ล่าหนีมาหรือเปล่า ก็เลยตกลงกันว่าจะมัดห่างดักมันอยู่ที่นี่แหละ มันอาจจะย้อนกลับไปล่าเหยื่อที่หมู่บ้านนั่นอีกก็ได้เพราะเมื่อวานก่อนมันได้เหยื่อที่หมู่บ้านเราไปแล้วและยังไม่รู้ว่ามันบาดเจ็บหรือไม่น้าสุขกับน้าคำก็เลยไม่ได้ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านอีกเลยแม้ว่าคนที่หมู่บ้านจะเป็นห่วงและรอการกลับมาจนสายของวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่เห็นวี่แววของน้าสุขกับน้าคำ จนเมื่อถึงเวลาเที่ยงก็เลยตัดสินใจว่าจะพากันเข้าไปตามหาเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับทั้งสอง น้าจวงก็ได้คว้าเอาปืนคู่กายของพ่อที่ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วถือตามชาวบ้านไปร่วมสิบคนเพื่อความปลอดภัยตามหากันอยู่เกือบจะค่ำถึงได้ไปเจอกับร่างของทั้งสองที่นอนตายตาเหลือกถลนอยู่ใต้นั่งห้าง เนื้อหนังถูกกัดฉีกจนเวอะหวะและหายไปบางส่วน สร้างความเสียใจให้กับน้าจวงและเมียของน้าคำเป็นอย่างมาก แต่ชาวบ้านคนอื่นๆก็เคยสูญเสียคนที่รักไปเช่นกัน จำต้องช่วยกันห่อเอาร่างของทั้งสองกลับไปเผาที่หมู่บ้านในที่สุด หลังจากการตายของน้าสุขกับน้าคำก็ไม่มีพรานคนไหนกล้าที่จะตามไปล่าเสืออีกเลยเพราะไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนและไปตอนไหน แต่ก็ยังคงพากันเข้าป่าล่าสัตว์เป็นปกติเพราะว่ามันเป็นอาชีพไม่เช่นนั้นก็ไม่มีอะไรจะกินเผือกมันที่ลูกเมียพากันไปขุดหาเก็บไว้ก็ล่อยหลอไปจนเกือบหมดแม้จะมีอันตรายแต่ก็ต้องเสี่ยงแต่ให้เสี่ยงน้อยที่สุดด้วยการเข้าป่าไปชุดละสามคนบ้างสี่คนบ้างจะได้ไม่พลาดท่าให้กับเสือได้อีกส่วนน้าจวงไม้สาวใหญ่ที่ผัวตายไปหมาดๆก็แค้นเคืองที่ผัวต้องมาตายไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยที่ทั้งสองยังไม่มีทายาทด้วยกันแม้แต่คนเดียว แกเอาปืนของพ่อมานั่งเช็ดนั่งถูคราบฝุ่นสนิมและเช็คความพร้อมที่จะใช้งานเมื่อสมัยสาวๆแกก็เคยใช้มันมาก่อนตอนที่เข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อและตอนนี้พ่อก็มาหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเพราะแกชราไปมากแกเข้าป่าไปเพียงลำพังทุกวันเพื่อตามล่าหาเสือแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกับมันจะๆสักทีกลับมาบ้านก็มานั่งเม่อลอยลูบๆคลำๆอยู่แต่กับปืนและมองปืนของผัวที่เก็บกลับมาแขวนเอาไว้ที่ข้างฝาทุกวันจนตาเจียมผู้เป็นพ่อคงจะจำอะไรได้บ้างแล้วเมื่อเห็นลูกสาวมีอาการเศร้าๆซึมๆ แกไปหยิบเอาย่ามเก่าๆของแกที่แขวนเอาไว้มานานในห้องมายื่นให้กับน้าจวงที่ยังทำหน้างงๆอยู่พอน้าจวงล้วงเอาห่อผ้าข้างในออกมาก็เห็นว่ามีทั้งเครื่องรางของขลังและกระสุนปืนที่ห่อเอาไว้ด้วยผ้ายันผืนเก่าๆที่ดูเข้มขลังอยู่จำนวนหนึ่งกับมีดอาคมอีกหนึ่งเล่ม น้าจวงเข้าใจว่า พ่อคงอยากจะให้ตนเก็บรักษาเอาไว้พกติดตัวจะได้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆแกจึงนำเครื่องรางมาห้อยไว้และพกกระสุนที่น่าจะเป็นกระสุนอาคมติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาที่เข้าป่าพรานที่เข้าไปล่าสัตว์หลายคนยังไงก็เป็นการยากต่อการล่าของเสือไอ้ลายเสือโคร่งมันถึงไม่ยอมโผล่ออกมาให้เห็นแต่กับน้าจวงที่แกเข้าป่าไปเพียงลำพังนั่นคงเป็นเหยื่ออย่างดีให้กับมันในช่วงเวลาที่หิวโซ ระหว่างที่เดินเท้าเพื่อหาล่องรอยของเสือ น้าจวงแกก็ได้ยิงกระต่ายตัวอ้วนพีได้สองตัวเพราะต้องล่าสัตว์เอากลับไปเป็นอาหารด้วยตลอดช่วงที่ออกตามล่าเสือแกจะไม่ใช้วิธีนั่งห้างเพราะต้องกลับไปดูแลพ่อของตน วันนั้นก็เช่นกันหลังจากที่ได้กระต่ายป่าไปสองตัวแกก็รีบสาวเท้ากลับในทันทีเพราะรู้สึกว่าจะเข้าป่ามาลึกมากแล้วแกออกไปร่วมสองกิโลก็ได้ไปเจอกับรอยเท้าเสือระหว่างทางเข้า ซึ่งน้าจวงแกตามหามานานเพราะมันเป็นรอยเท้าใหม่ๆซึ่งจริงๆแล้วไอ้ลายเสือโคร่งนั่นมันตั้งใจมาดักรอน้าจวงอยู่ก่อนแล้ว เมื่อเหยื่อมาถึงมันก็พุ่งกระโจนออกมาจากที่ซ่อนตัวพุ่งเข้าใส่ทันทีโดยที่น้าจวงก็ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วเช่นกันตั้งแต่ที่เห็นรอยเท้าของมันกระสุนปืนก็ระเบิดโตมขึ้นพุ่งเข้าใส่หน้าอกของมันอย่างจังมันผงะไปนิดหน่อยก่อนจะพุ่งเข้าใส่อีกครั้งเพราะกระสุนปืนไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อย สร้างความตกใจให้กับน้าจวงเป็นอย่างมากเพราะคิดว่ากระสุนเพียงนัดเดียวก็น่าจะฆ่ามันได้แล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกระสุนปืนถึงยิงมันไม่เข้า ไอ้ลายนั่นมันพุ่งเข้าถึงตัวก็หมายจะขย่ำเข้าที่ลำคอแต่น้าจวงก็ได้คว้าเอาปืนมาขวางเอาไว้ซะก่อนก็เลยถูกกรงเล็บของมันตบจนกระเด็นปืนหลุดมือเมื่อแกหันกลับมาก็ถูกมันตะปบเข้าที่หัวไหล่แล้วฝังคมเขี้ยวสะบัดไปมาแต่น่าแปลกว่าคมเขี้ยวที่แหลมคมของมันกลับไม่สามารถจะฉีกเอาเนื้อหนังของน้าจวงออกมาได้แต่มันก็ยังไม่ลดละความพยายามขย่ำฟัดที่ลำคอของน้าจวงไม่ยอมปล่อยแต่แม้ว่าจะไม่มีบาดแผลแต่มันก็สร้างความเจ็บปวดให้อย่างแสนสาหัสน้าจวงคิดในใจว่าหากว่าตนเองยังไม่ตายความเจ็บปวดแค่นี้ก็ไม่ทำให้น้าจวงหยุดความเครียดแค้นไปได้แกหาโอกาสด้วยพละกำลังที่เหลือล้วงเอามีดอาคมของพ่อในย่ามออกมาจ้วงแทงเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรนั่นสุดแรงจู่ๆก็มีเสียงร้องโอยออกมาดังลั่นทำให้ทั้งสองตกใจไม่ต่างกันน้าจวงตกใจว่าเสียงที่ได้ยินนั่นมันเสียงคนชัดๆส่วนไอ้ลายนั่นมันตกใจที่ถูกมีดอาคมแทงสวนเข้าไปจนเลือดสาดแดงฉานน้าจวงพอจะเข้าใจแล้วว่าไอ้ลายนี่มันน่าจะเป็นเสือสมิงแม้ว่าในชีวิตนี้จะไม่เคยเจอกับเสือสมิงมาก่อนอีกฝั่งยิ่งเจ็บก็ยิ่งแค้นบวกกับความแค้นของอีกฝั่งที่ผัวถูกฆ่าตายต่างก็พุ่งกระโจนเข้าใส่กันเพราะน้าจวงรู้แล้วว่ามีดอาคมสามารถจะฆ่ามันได้แต่ไอ้ลายเสือสมิงก็ไม่ยอมพลาดท่าได้ง่ายๆมันจ้องหาจังหวะพุ่งเข้าใส่อยู่ตลอดเวลาจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครู่หนึ่งไอ้ลายเสือสมิงก็ไวกว่ามันตบเอาร่างของน้าจวงกับมีดกระเด็นไปคนละทางก่อนที่จะถูกไอ้ลายเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำอีกรอบน้าจวงก็รีบคว้าเอาปืนที่อยู่ใกล้มือลุกวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นทันที ไอ้เสือสมิงบาดเจ็บยังไงมันก็ช้ากว่าแน่มีเวลาพอให้แกได้ล้วงเอากระสุนอาคมในย่ามมายัดเข้าใส่ในลำกล้องแล้วก็หันกลับไปประจันหน้ากับมันแล้วก็ยิงสวนเข้าไปทันทีเสียงปืนระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งเข้าที่ลำคอของมันทันทีไอ้ลายเสือสมิงหงายหลังผึ่งตามแรงกระสุนก่อนที่มันจะตกใจทะลึ่งพรวดกระโจนหนี น้าจวงจึงได้รีบวิ่งตามไปติดๆจนเห็นกับตาว่าร่างเสือสมิงนั่นค่อยๆคืนร่างกลับมาเป็นคนจากที่วิ่งสี่เท้าก็กลายเป็นคลานอยู่ที่พื้นเป็นร่างชายแก่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายก็ฟุบลงไปนอนอยู่ที่พื้นเลือดสดๆแดงฉานเต็มร่างน้าจวงเดินเข้าไปหยุดอยู่ที่หน้าของมันแล้วก็เอาปืนจ่อไว้ที่หัวมันแหงนมองหน้าน้าจวงก่อนจะถามว่าเอ็งเป็นลูกสาวของพี่เจียมสินะ ข้าจำปืนกับมีดเล่มนั้นได้ ก่อนที่น้าจวงจะสับไกปืนเสียงดังสนั่นเข้าใจว่าตาแก่เสือสมิงนี่น่าจะเป็นหนึ่งในพรานในสมัยที่พ่อของตนเองยังรุ่งเรืองแต่น้าจวงแกไม่สนใจว่ามันจะเป็นใครหากว่ามันรอดตนก็คงไม่รอดแกเดินกลับไปเก็บเอามีดอาคมกับกระต่ายรีบเดินกลับออกไปจากป่าเข้าหมู่บ้านทันทีไปถึงบ้านก็เกือบจะค่ำจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร จนช่วงสายของวันรุ่งขึ้นพรานสี่คนที่พากันเข้าไปนั่งห้างออกจากป่ามาถึงเจอกับร่างของตาแก่เสือสมิงที่นอนตายจมกองเลือดอยู่ในป่าในสภาพที่ร่างเป็นคนแต่มีใบหน้าเป็นเสือโคร่งมีเขี้ยวงอกออกมาให้เห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครที่สามารถฆ่ามันได้น้าจวงเองก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครแต่ภายหลังชาวบ้านก็รู้กันเองเพราะเห็นมีดอาคมที่แกพกติดตัวอยู่เป็นประจำกับรอยแผลจากมีดที่ร่างของตาแก่เสือสมิงนั่น